เออ
โอ้ย
โอ้ยคุณครับโอ้ยปลาครับ เจ็บเลย
ต้มปลาดุกครับมื้อนี้ แต่หาหมดแดงบ่ได้ครับ
ว่ากันตกปลาดุกตัวนี้ก็ตกปลาดุก
ครับ
ยัง
ครับ
สุดยอด
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดของที่สุด ต้มปลากับลงเทศนะผมเนาะ ลงตัวมันจังแซ่บ พี่น้องในเมืองน้ำตัวเมืองน้ำมันสิแซ่บ
ปลากระเด็นมาใส่มัน
มาบัดนี้ครับพี่น้องครับ
เออ
กินข้าวครับ
มากินเขากินเขา กินเขาง่ายเป็นเขาเที่ยง
แซ่บๆเลยบัดนี้ โอ้ อาจารย์ เอา
มื้อนี้ผักกระเถิงสมบูรณ์ผัก
แซ่บๆเลยพี่ อร่อย
โอ้
โอ้ โชว์พี่น้องเพื่อนแน่นั่น พูด
โอ้
โอ้ย
โตใหญ่โตใหญ่
ต้มมือเองกินเองเลย
ต้มเองกินเลย
เด้อ
พูดครับโอ้ยนี่
บ่มีบางทีเลยวะมื้อนี้
นี่ครับ
ผักนี่นะ
เอา ตานายกินคำใหญ่ๆละบัดนี้
เออ
อู้ อร่อย กินข้าวก้อนครับบัดนี้ กินข้าวแล้วก็สิจับ นี่ครับ บอดีต่อครับ นี่ครับเอิ้นว่าป้าเผาของแท้เนาะไหม
มื้ออื่น มื้อก็คือว่าน่ะวะ คือว่าน่ะ
เขาจะปอดขึ้นบ่
ไหมดีปันหยังนี่
กินของง่ายแล้ว
กินของง่ายแล้วเดี๋ยวมากินข้างหน้าบ่
แล้วมากินข้างหน้าก็ได้
ปลาเผาครับ
เป็นคนเดียวก็ได้เด็กลงเลยเดียว มันมากินข้างหน้า มากินข้างหน้าก็ได้เอาเนื้อมาก่อนเออเว้ากันเด้อเรื่องกัน
เรื่อง
ตัวจะลงเอาผ้ามานำเด้อ ผาแก่ผาล้าน
นี่ครับตอนนี้กำลังคุยกันครับมืออื่นจะไปเอาหญ้าบ่ได้ดำ หญ้าคือผักปอดคือหยัง
ปอด
ผักปอด มืออื่นครับไปเอาผักปอดขึ้นก่อนครับ ผักปอดเต็มสาครับ
ไม่ต้องเขา
ตอนนี้น้ำก็กำลังเริ่มบกแล้วครับ เป็นอันนี้เนาะ
ขึ้นในน้ำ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 
โอ้ โอ้ สวยเลยครับ โอ้มาให้จับเลยครับนี่
ซึบโอ
อุ้ยนี่
้
สวยสวยเลยครับ ตัวนี้จับอายครับบินบอลลงครับ มาเดี๋ยวสองครับ โอ้นี่นี่อู้
โอ้สอง
นี่นี่นี่ อุ้ยเหลือขึ้นมีสองเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เหลือขึ้นสองเลยครับ นี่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 
โอ้
นอนอยู่นอนอยู่
นอนลางๆเลย
นั่นแหละเลยคุ้มๆจะได้นะ
ครับ
น่าจะพูดเด็กกันที่อยู่
โอ้มีนี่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 อุ้ยนี่นี่นอนนี่นี่นี่
แอร์ทางใต้พอเหยียบ
นี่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 เดี๋ยว นี่นี่นี่อุ้ยนี่นอนอยู่นี่นี่นี่ อู้นี่นี่นี่อู้นี่นี่ อู้ไปแล้ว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 ครับไปแล้ว อู้ให้มันอยู่นั่นแหละ ผูลงไปแล้วอู้นี่ตัวนึง นี่ครับนี่
ออกมาเบิดแล้ว
นี่ลงไปแล้ว ตัวนี้อีกเราอีกนี่นี่นอนอยู่นี่ปลาดุกปลาดุกนี่ปลาดุกปลาดุก
ยี่หัวปลาคอ
นี่ปลาดุกครับนอนอยู่ อุ้ยนี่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 ปลาคอ
นั่นเนี่ยขาวๆตา
นี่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 อุ้ยนี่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  นั่นแหละนั่นแหละหางหาง หางนั่นแหละโอ้หางโอ้
เออ
โอ้
งามๆเลย
งามๆเลยครับนี่ โอ้เอ้ย อีกตัวนี้นี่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  เห็นบ่โอ้นี่นี่สองตัวสองตัว
สองตัว
สองตัวเลย โอ้สองตัวเลย โอ้สวยครับ โอ้ นี่ครับ สวยๆเลยเนาะ นี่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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ซึบซึบโอ้ไปไป
ไปแล้วไปก่อน
ไปก่อน
โอ้ย
โอ้
สวยเนาะ ปลาอย่างปลาคอ
ปลาคอ
ปลาคอสวยๆไหน
สวยงามเลย อีกตัวนึง
โอ้ปลาคอ นี่ครับ ปลาอย่าง ดุกดุก
เก่งรถใส่อีกแล้ว
ปลาอย่างนี่
คอ
ปลาคอเนาะนี่ที่หัวมัน โอ้นี่เนาะ
นี่หัวมัน
สวยๆเลยเนาะ โอ้
ฮึบ
สวยๆเลยโอ้ยอยู่
สวยงามสวยงาม
โอ้สวยงามโอ้ดินแห้งครับ ตัวนี้ดินแห้งครับนี่ครับ
โอ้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  โอ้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 
โอ้
โอ้
พี่ตัวใหญ่อยู่ทางพี่ อุ้ยนี่ครับ
ปลาเด้อปลาเด้อ
นี่ครับโอ้ สวยครับสวยครับ
โอ้พี่นอนสายในสายน้ำเลย
นั่นในสายน้ำ
อีกตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่ง
กำลังงาม
สวยเนาะปลาดุกงามเนาะ ปลาดุกตัวงาม โอ้ยนะ ดินเลยเนาะ โอ้ปลาดุกสวยๆสวยๆเลยนี่สวยๆเลย จับใจเย็นๆเลย โอ้สวยๆเลยเนาะนี่ งามเลย โอ้ นี่นอนอยู่เห็นตาหาง นี่หาง แขะ ไอ้เสียแขะนั่นก็แขะน้อย แขะนี่แขะโอ้
ดินมันถม
โอ้ดินมันถมครับ โอ้ เป็นไงเลยนะพี่โอ้นี่
ตัวใหญ่
นี่ปลาดุกแล่นมาหาคือกันนี่
ก็อยากให้จับที่นี่แก
โอ้ นอนรุดดีเลยเนาะ
กำลังพอดี
โอ้ดินแห้งเลย โอ้ สวยสวยสวย ครับสวย นี่พี่มาออกซอยเนี่ยนี่เอาออกมาได้ <laughs> นี่นี่หูนี่นี่ โอ้ รุดอยู่จะได้จะเข้าไปลึกก็แท้โอ้น่ะโอ้เป็นของวะโอ้เป็นของนี่ โอ้นะครับ นี่ครับมีต้นนึงครับนี่ มีสองตัวหุ่นหางหลายตัวอยู่พี่เนี่ย หลายตัวอยู่เลย โอ้โห
ต่อพอก็เขาไปน้ำ
นี่ปลาคอกับพี่วะ โอ้ มีอีพี่หุ่นหาง พูด อุ้ยปลาดุกอ่ะ อุ้ยคุณครับอุ้ยปลาครับ อุ้ย ประมาณโลนึงได้เทดิเนาะนี่ นี่โอ้ยนี่ครับ เออ คือ อยู่ในถ้ำเนาะ ปลาอู้ยหุ่นอุ้ยกบยางหลาย เออครับครับ นี่นี่นี่อุ้ย ทำปลาครับทำปลา โอ้ยปลาดุกนี่ครับปลาดุก โอ้ดึงออกมาเลยนะโอ้หลายดิพี่โอ้
แน่นแอะเลยว่ะ
อุ้ยเน้นเลยเห็นบ่ อุ้ยนี่ครับ บ่ทันหมดครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เออหมดแล้ว
โอ้นี่ครับ ประมาณโลนึงครับทำนี่
ครับเลย โอ้ย
ปลาคอ
โอ้โห
หลายเลยครับ ดึงออกมาเลยนะ โอ้นี่ หลากออกมาเลย สวยเลยเนาะ
เฮ้ยตัวใหญ่พี่
ไหน
ตัว
นี่ เออ โอ้สองตัวสองตัว
สองตัว
เอาเลย ไหน โอ้
สองตัวเลย
สองตัวเลย ตัวนี้ก่อนนะตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ ไปยังจัง ไปยังก็อู้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ นี่ครับ เป็นอันนี้เลยนี่ครับ สวยๆครับ
อีกตัวนึง
อีกตัวหนึ่ง สรุป กำลังงามครับกำลังงามกำลังสวยเลยครับนี่ หน่อยก็โตบนหนึ่งครับหน่อยหนึ่งครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วตัวหนึ่ง อู้หูนะครับอะไร โอ้ปลาคองามเหมือนกันงามเหมือนกัน โอ้โหนี่ครับคุณ โอ้นี่ครับ ตัวใหญ่นี่คือกันครับนี่ครับ สวยครับ มาทางนี้ต่อครับโอ้ยขึ้นมาอีกโอ้ยโอ้ ครับโอ้
ได้ไปแล้ว
สวยสวย โอ้ยสวยเลยนี่ โอ้โห นี่ครับ กำลังงามครับกำลังงามเลยครับนี่ นี่ครับนี่ โอ้ ยังสวยเลยครับอุ้ยสวย สวยเลยสวยเลยครับนี่สวยเลยครับสวย
ดูไปหรอดูโอ้ เอ
สวยเนาะมีแต่สวยเนาะครับ
้ย
สวยเลยนี่
น่า
สวย ยอมรับว่าปลาคอซะนี่มีแต่ตัวงามๆ อีก
อยู่ โอ้ สามตัวรู้
สวยครับสวย
เอ๊
โอ้ย นี่มันแมนอีหลีเนาะ
นี่
โอ้ย
นี่มันรัดอยู่ใต้เพชรนี่
นี่ครับดักอยู่ อุ้ยนี่ครับ
นี่
สุดยอดเลยครับตัวนี้อุ้ย
โอ้โอ้โอ้
ใหญ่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 
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ใหญ่
โอ้
ใหญ่
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
อุ้ยใหญ่ใหญ่อุ้ยใหญ่ ใหญ่เลยนี่ตัวนี้ครับ
เออ
โลกว่าเนาะนี่เนาะได้อยู่เนาะ นี่ครับ อุ้ยนี่อีก
นี่
โอ
โอ้ย
้ยไปแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ ไปแล้วครับ
นี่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 
โอ้ย
นี่นี่
โอ้ยปลาตัวนี้ โอ้ย โอ้ยหัวใหญ่สักตัวหนึ่ง
บ่ไง
เห็นหัวใหญ่ๆว่าตะแมนครับ
นี่ นี่ตัวมาวางนั่นบ่
ครับตัวงามครับ
นี่คนละโตโอ้โหโต
คนละตัวครับ
ตายในรอรถบาดนี้
ปลาในรอรถ ได้เห็นบ่
โอ้ หมองเดียวเลย
ปวดแลนอยู่
เต็มอยู่
แลนอยู่นะปลาในรอรถครับผมแลนอยู่โอ้ โอ้โหเรื่องปลาดุกปลาคอน ไหลอยู่ โอ้ โอ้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 อยู่บ่พี่ อยู่บ่พี่โอ้ยปลาครับ โอ้ยโตปลาครับ สวยๆครับ สวยๆสวยๆ
ในหูน้ำ ไม่ใช่อะไรเขามาเนี่ย ในหูน้ำ
โอ้ยสองตัวเลยนะปลาดุก อุ้ยดูหัวปลาคอปลาคอปะ
เออ
ปลาคอ อุ้ยดีดใส่กล่องเหมือนครับ สวย สวยครับสวย โอ้โหโอ้ยมาหามาจับอีกแล้วนี่ โอ้สวยครับ โอ้ สวยสวยโอ้ตกปูแล้วไปปูแล้วครับ โอ้ โอ้ โอ้ยเรียบร้อยแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
สวยครับนี่ก็สวยครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับนอนอยู่นี่ครับ นี่ครับนอนอยู่ โอ้ นี่ตัวนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ หลายทีครับ ตัวประมาณกิโลนึงครับนี่สามตัวนี่ครับ นี่ครับ นอนอยู่ครับ นี่เลยนะ โอ้หนังนี่ ไปเลยไปฮะ ใส่ โอ้ โอ้ สวยเนาะ งามเนาะครับงาม โอ้ปลาคอบอกพี่ โอ้ปลาคอ ขึ้นอีกขึ้นอีก โอ้ สวยครับสวยเลยครับ นี่พี่โอ้สองตัวขึ้นแล้ว โอ้ อยู่บ่เดี๋ยวนี้หัวอีกตัวนึงนั่นโอ้ยหัวอีกตัวนึง สวยเลยเนาะ ระวังตะกาแตก สวย โอ้โหพี่ โอ้ นี่ครับหามือนะครับ สวยเลยครับ มาให้จับแล้วครับนี่ โอ้ สวยเลยเนาะ ปลาดุกนะพี่ โอ้ยเต้นเขาเออเลย สวย โอ้ย
แต่ยากเนี่ย
นี่ ปุ๊บโอ้ นี่ครับสำหรับสระเหมาซื้อ 1,300 บาทครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับดำปลาใหญ่ครับ กระจับกำลังใกล้สิแล้วล่ะครับนี่ ซึ่งสระ บ่อนี้ครับ ถือว่าคุ้มสุดๆเลยครับ ได้ปลาตัวใหญ่หลายครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ตัวปลากันครับ ที่จับใส่ถังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
เอา
อู้นี่ครับ สวยครับ
มันคือป้ามันกินสา
นี่ ครับมีโตงามๆครับ
ปลา1,300
สระ1,300ครับ 1,300 บาทครับมีแต่ตัวสวยๆเลยครับ ปลาคอ
นี่ค่ะ
โอ้นี่ครับ ตัวนี้คือเที่ยวสุดท้ายครับที่เอาขึ้นมาล่างเนาะ
แม่น
นี่ครับ ส่วนมากมีแต่ไดรุ่นนี้แหละครับนี่ นี่ครับ แล้วก็เอาไว้ในถังนี่ครับนี่เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งครับในถัง เอาเริ่มจากถังปลาตัวใหญ่กันเนาะครับเนาะนี่ อู้ได้หลายแห้งครับนี่ อู้ หลายแห้งเลยครับคุ้มแห้งเลยครับนี่ 1,300มาวะ
ปลาดุกกระเด็กกระมัง
นี่ครับเพิ่นเอาใส่ครับปลารุ่นนี้ครับเอาใส่นี่ครับ นี่ครับนี่ของปลารุ่นตัวใหญ่ครับนี่ ครับคุ้มแห้งครับ นี่ครับ ตัวนี้ปลารุ่นน้อยครับปลาคอรุ่นบ่ใหญ่ครับนี่ครับ
กลาง
ก็ นี่ครับ ตัวนี้ส่วนปลาดุกเนาะ
ปลาดุกเดี๋ยวตัวนี้จะช้านี่ได้นี่
นี่ครับปลาดุกครับอู้ครับนี่ปลาดุกครับ นี่ครับสระ1,300ครับ พี่น้อง
ปลาเอียนครับ
อู้นี่ครับเอียน
จะเอาปลาอะไร
ตัวใหญ่เลยครับเอียนครับ นี่ครับตอนนี้ทีมงานดำปลาใหญ่เนาะครับก็กำลังเก็บของครับ นี่ก็มีพี่น้องครับเพิ่นมาหาปลาขี่เก้าครับ มวนๆครับ ส่วนนั่นก็ทีมงานดำปลาใหญ่ครับ กำลัง เก็บของครับ นี่เดี๋ยวเรามาเบิ่ง ทีมงานหาปลาเก่าครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะก็ขอบคุณพี่น้องครับ ที่ติดตามเนาะครับ และรับชมครับ และอย่าลืมกดไลค์เนาะครับเนาะ กดถูกใจครับ กดแชร์ครับ กดติดตามครับ ให้สำหรับช่อง เบ๋ บ้านธาตุน้ำเด้อครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ